Smart Trade กับ Classic Gold โทร 0 2618 0808
เข้ามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับตัวเลขเศรษฐกิจจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับคืออยากจะให้มองภาพกว้างๆว่า สิ่งที่เราเห็นจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทำให้ราคาทองคำนั้นกลับมาเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งเลยไหมครับหรือว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การดีดขึ้นระยะสั้นเท่านั้นนะ
ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะยังมองว่าเป็นการดีดขึ้นระยะสั้นนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างแย่นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำสามารถดีดขึ้นมาได้แรงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีประเด็นที่กดดันราคาทองคำอยู่ก็คือการที่มีการปรับลดขนาดตัว QE นะคะเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถทำไฮใหม่ได้นะคะก็คือทะลุระดับ ไฮที่ทำไว้ที่ระดับ 1,278 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถทะลุตรงนั้นนะก็ยังไม่ได้มองว่าจะกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังแนะนำว่าอาจจะ ลักษณะของทองคำในช่วงนี้ก็อาจจะเป็น sideway อยู่ในกรอบนะคะก็คือมีการเคลื่อนไหวในกรอบตัวด้านบนก็ยังไม่สามารถทะลุ high เดิมที่ระดับ 1,278 เหรียญนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ย ก็จะอยู่บริเวณประมาณ 1,230 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะช่วงนี้ก็น่าจะยัง sideway อยู่ในกรอบตรงนี้จนกว่าจะสามารถทำ high ใหม่ได้หรือว่าทำ low ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนนะคะก็ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็แนะนำยัง trading ในกรอบเพราะว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศออกมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนผันผวนได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทางด้านการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะตรงนั้นก็น่าจะสร้างความผันผวนให้กับราคาทองคำนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาไม่ดีอีกนะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำทะลุไฮเดิมและตรงนั้นถึงจะมองว่ากลับมาเป็นสัญญาณบวกอีกครั้งได้ค่ะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำในช่วงต้นปีนะคะที่ถือว่ามีสัญญาณจากความต้องการทาง physical ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
ถือว่ามีการทำจุดสูงสุดยกขึ้นเรื่อยๆนะจนไปทำ
อืม
สูงสุดในสัปดาห์ที่แล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้กลับมาเป็นทิศทางขาลงนะคะและยังให้จุด stop loss อยู่เหมือนเดิมนะคะที่ระดับ 1,230 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะการที่ถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณนั้นนะคะถึงจะมองกลับมาเป็นทิศทางลบแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับลงมาถึงระดับ 1,200 ได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าถ้าราคาทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือ 1,200 นะก็ยังน่าจะเป็นลักษณะ sideway ในกรอบตรงนี้แล้วก็แนะนำว่าก็ยังให้ trading ได้ในลักษณะรายวันนะคะลงมา แนวรับซื้อนะคะแล้วก็ปรับขึ้นไปแนวต้านขายทำกำไรนะคะส่วนแนวรับวันนี้นะเราให้ระดับ 1,250 เหรียญแล้วก็ 1,240 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,266 เหรียญแล้วก็ 1,270 เหรียญนะคะ ส่วนช่วงนี้เงินบาทก็จะทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ 32 บาท 91 สตางค์นะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้กดดันราคาทองคำในประเทศนะก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศทรงตัวในระดับ 19,000 กว่าบาทค่ะ
อืมครับผมคือกลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการ trading นะครับเป็นหลักเลยตรงนี้ก็น่าจะได้เปรียบมากกว่า
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วสามารถที่จะ เป็นการถือข้ามวันพอจะไหวไหมครับหรือว่ายังไงก็แนะนำให้จบภายในวัน
สำหรับช่วงนี้เนี่ยก็สามารถถือข้ามวันได้นะคะคือความผันผวนของราคาทองคำก็จะมีในค่ำคืนวันพุธแล้วก็วันศุกร์ที่จะมีตัวเลขสำคัญทางด้านการจ้างงานประกาศออกมานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระหว่างวันก็สามารถ
ครับ
trading ได้ถ้ายังไม่หลุดกรอบตรงนี้นะแต่ว่าเราให้จุด stop loss อยู่นะอย่างที่บอกว่าถ้าหลุด
อืม
1,230 แล้วก็ให้ stop loss ออกมาในขาซื้อนะคะแต่ว่าถ้าย่อลงมาบริเวณแนวรับนะ 1,250 1,240 แนวนั้นนะก็ยังสามารถเข้ามา long position ได้นะคะเพราะว่าโอกาสที่จะดีดกลับแล้วก็แกว่งบนกรอบนี้ยังอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ถ้าราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปบริเวณ 1,216 เหรียญ 1,270 เหรียญบริเวณแนวต้านตรงนั้นก็แนะนำปิดทำกำไรออกมานะเพราะว่าโอกาสที่จะมีแรงขายยังอยู่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจากการที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะตรงนี้เป็นปัจจัยบวกกับทองคำด้วยนะคะอย่างเมื่อวานดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวลงมาตั้ง300กว่าจุดนะตรงนั้น ทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงพอสมควรค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ